ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องสู้กุสุคนนะครับผมทุกสถานที่ทุก จังหวัดทุก ต่างประเทศนะพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามทางแอดกันอยู่พี่น้องทางช่องเก้าแปดพารวย ก็แหล่พารวยและหนุ่มสวนยาง channel กันนะครับ เอามานี่นะครับมาเบิงอ่ะ ลาวพัฒนาของวันจันทร์นะครับส่งมาด่วนๆนะพี่น้องแอบบริโทรสัมผัสเอา เสียงกันนะครับเอาไปรวดพี่น้องที่จวดจ้ากันไปรวดที่ครับ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ ที่ อ่ายี่สิบห้าเนาะพี่น้องที่วันจันทร์ที่ยี่สิบห้า อ่ะกันยายนนะครับ สองห้าหกหกกันนะครับ อ่ะวันจันทร์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี กับลาวพัฒนากันนะครับ ลาวพัฒนา ตรงสื่อบ่ห้ามขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ นะอย่าว่ากันนะครับตรงสื่อไม่สวย นะครับจะ อ่านอ่านออกคือหรอกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของเจรังนะครับเจรังนะครับมาแล้วครับผม อ่ะเจรังกาฬสินธุ์นะครับ ที่ทุกคน โชคมานกันงวดที่แล้วนะครับงวดก่อนหันนะครับเจรังนะครับ รังกาฬสินธุ์นะครับ สินธุนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กาฬสินธุ์นะครับ อ่ะเจรังกาฬสินธุ์กันนะครับมาแล้วครับผมลาวพัฒนากันนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับก่อนพี่น้อง เอฟ ซี จะไปเบิ้ง นะครับ จะไปเบิ้งกัน ให้มาเบิ้ง ผลออกเลขหกตัวของลาวพัฒนากันสักก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านอาจจะลืมอาจจะบ่รู้ว่าออกตัวใดกันนะครับ ผลออกเลขหกตัว แปดแปดสี่เจ็ดศูนย์หก แปดแปดสี่เจ็ดศูนย์หกนะครับ เลขสามตัวนะครับเลขสามตัวก็เจ็ดศูนย์หก นะครับ เลขสองตัวก็สี่แปดล่างนะครับสี่แปดล่าง อ่ะนะครับทีนี้มาเบิ้ง หลักฐานนะครับหลักฐานของเจรังกาฬสินธุ์กันนะครับ อายุแสนบาทหาก่อนอ่ะพอแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ พอแล้วครับ นี่ครับ งวดวัน ที่นะครับวันที่ ยี่สิบสองนะครับที่ผ่านมานะครับเจรังกาฬสินธุ์นะครับให้วิ่งรูดบนล่างนะครับวิ่งรูดบนล่าง อ่ะมาเบิ่งควบคู่กันไปนะพี่น้อง เอฟ ซี กับผลออกกันนะครับ อยู่เสร็จละ โอเคครับ นะครับนี่ครับคือผลออกนะครับ อาเกรังให้วิ่งสองกับเก้านะครับสองกับเก้านะครับงวดที่แล้วหลุดไปนะครับ ไม่เข้านะครับหลุดไปเก้าก็ไม่มานะครับเด็กวิ่งบ่มานะครับสองกับบ่มาเก้ากับบ่มา อางวดที่แล้วนะครับ ก็ขอโทษก็พี่น้อง อ่า เอฟ ซี หลายๆว่าสั่นเกรังว่านะครับ เอาหวด ให้จับคู่ให้กับบ่มีนะครับเลขออกเจ็ดศูนย์หกนะครับศูนย์หกบ่มีนะครับข้างบน สี่เจ็ดล่างนะครับสี่เจ็ดล่างบ่มีมีแต่สี่เก้ากับสี่สองนะครับ นะครับนี่บ่มีนะครับ หลุดไปนะครับงวดที่แล้วนะครับของเจรังนะครับบ่เข้าเด็กวิ่งกับบ่เข้านะครับ หลุดไปนะครับทั้งเลขจับคู่ทั้งเลขวิ่งไม่เข้า เอามาเบิ่งงวดนี้ส่วนตัวบาทนี่พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งงวดนี้นะครับ งวดวันจันทร์นะครับวันจันทร์ อ่ะขยับมาอีกนิดนึงนะครับ งวดวันจันทร์ที่ งวดวันจันทร์ที่ยี่สิบห้านะครับมาด่วนๆนะพี่น้อง มาด่วนๆกันนะครับ เจ๊รังกาฬสินธุ์ให้วิ่งรูดบนล่างนะครับอ่ะวิ่ง รูด บน ล่างนะครับวิ่งรูดบนล่างกันนะครับ วิ่งรูดบนล่างนะครับศูนย์กับสามนะครับศูนย์ กับสามนะครับศูนย์กับสาม เด่นท่อๆกันพี่น้อง เอฟ ซี เด่นศูนย์เด่นสามนะครับเป็นพระเอกทั้งสองเป็นนางเอกทั้งสองตัวนะครับ เด่นศูนย์เด่นสามเด่นเท่าๆกันนะครับ หรือพี่น้อง เอฟ ซี มักศูนย์ก็เอาศูนย์รูดศูนย์มักสามก็เอาสามรูดสามกันพี่ก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี หรือ บ่รูดมาเบิ่งนะครับจะเอาตามที่เจ๊รังเจาะให้นะครับเจาะให้นะครับ <coughs> ทั้งเบิดจะมีอยู่ แปดคู่นะครับคือเก่านะครับแปดคู่นะครับ จับคู่ก็มีอ่ะ ศูนย์สาม นะครับ ติดศูนย์นะพี่น้องแล้วก็ ศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์แปดนะครับ อ่ะติดสามพี่น้องที่ติดสามนะครับ ก็มีสามสาม เบิ้ลนะครับ สามสามเบิ้ล สามสามเบิ้ลนี่ชนกันกับของปูหากิจแปดนะครับ แล้วก็สามห้า นะครับสามเจ็ด นะครับ สามแปดนะครับทั้งเบิด จะมีอยู่แปดคู่นะครับแปดคู่ คือเต็มสูตรของเจร่างกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เต็มสูตรของ อ่าเจร่างกันนะครับ เอาครับผม มีเลขนะครับมีเลขสามตัว นะครับสามตัวให้พร้อมงวดนี้นะครับ สามตัวก็มี นะครับ สองสามศูนย์ นะครับ หกแปดศูนย์นะครับ นี่ครับคือเลขสามตัว แถมให้อีกเลขสี่ตัวนะครับ งวดนี้มีสี่ตัวเพิ่มกันนะครับ สอง หก สามศูนย์แสดงว่า นี่ครับตัวนี้ครับ <laughs> เด่น เอานะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันนะครับ สองสามศูนย์เลข อ่าเลขสามตัวสองสามศูนย์ หกแปดศูนย์เลขสี่ตัวก็ สองหกสามศูนย์นะครับสองหกสามศูนย์นะครับ เจร่างเน้นตัวใดอ่ะมาเบิ่งกันนะครับ งวดนี้เจร่างมั่นใจครับเน้นที่ อ่ะเน้นที่แปดอ่ะศูนย์แปดนะครับเน้นที่ศูนย์แปด ตัวรองก็คือศูนย์สามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับ เอาเบิ่งกับผลงานที่ผ่านมากันควบคู่กันไป ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งอาชีพได้เข้าใจกันนะครับ อันนี้ของงวดวันที่ยี่สิบสองนะครับหลุดไปนะครับ เพิ่นให้ว่านะครับ วิ่งสองตัวคือกันนะครับงวดนี้ก็วิ่งสองตัวนะครับ เพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นเน้นที่สองนะครับ งวดนี้เพิ่นบ่เน้นนะครับให้วิ่งศูนย์กับสามทอๆกัน ส่วนจับคู่ทั้งหมดก็มีแปดคู่นะครับแปดคู่งวดที่แล้วก็แปดคู่ แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นเน้นให้ตัวเดียวคือสี่สอง งวดนี้เพิ่นเน้นให้ตัวเดียวคือกันศูนย์แปดตัวร่องมีตัวร่องพร้อมคือศูนย์สาม นะครับส่วนเลขสามตัวก็มีสองหางนั่นคือกันนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเพิ่มตั้งแต่เลขสี่ตัวเท่านั้นนะครับนี่คือของเก่ากับของใหม่ นะครับเอาให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้ที่นี่นะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ เอาไปพิจารณานะครับ พิจารณาชอบค่อยเอาเด้อ ว่าชอบก็ผ่าน นะครับเป็นเพียงแนวทางกันเท่านั้น ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคหมาน รวยๆเฮงๆกันนะครับ กับลาวพัฒนาของเจ๊รังกาฬสินธุ์มาด่วนครับผม